ขับรถมาประมาณ15 ปีครับ ก็คงเหมือนเด็กทั่วไปครับขับรถใช้รถอย่างเดียวน้ำมันหมดก็เติมคุณแม่เป็นคนออกสตางค์ให้ ก็รู้จักน้ำมันทางเลือกเพราะแก๊สโซฮอล์นี่แหละครับเพิ่งทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลวงของเราเนี่ยค้นคว้า วิจัยเรื่องนี้ด้วยงบประมาณของท่านเองด้วย อย่างผมเนี่ยผมจำไม่ได้เพราะว่าผมเด็กมากแต่ผู้ใหญ่บางคนในยุคนั้นเนี่ยรู้ว่ามาจากพระเจ้าอยู่หัวของเราคิดค้นแต่มาวันนี้เนี่ยก็ลืมละ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานทดแทนนะเพราะบางทีเราเดินทางมาไกลๆเราโตมานานๆเราแก่เนี่ยเราลืมว่าตัวเองมาจากไหน ตัวเองเป็นหนี้บุญคุณใคร ลืมจริงๆทุกอย่าง ตลอดชีวิตการเป็นพระเจ้าอยู่หัวของท่าน ท่านทำเพื่อพวกเรามาโดยตลอด ผมว่าคือ ชีวิตของท่านแหละ <laughs> ผมไม่เคยคิดเลยครับว่าผมจะมีโอกาสได้พูดกับท่านนะ ในใจผมอยากจะบอกท่านอย่างนั้นจริงๆอะว่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะ
ทรงทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ทรงเป็นหัวใจของแผ่นดิน 84 พระชนมพรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์ คอร์ปอเรชั่นจำกัด